ครับสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่พฤกษาฟาร์ม channel รถเกี่ยวข้าวนะครับ ก็วันนี้เราพาท่านผู้ชมมาดูคลิปตัวนี้ครับ ซุปเปอร์จิ๋วของเราฮะของพฤกษาฟาร์มเองนะฮะเกี่ยวข้าวเล็บนกนะครับ เดี๋ยวก่อนจะเข้าประเด็นก็เดี๋ยวให้ดูนะครับดูไปก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวอันนี้เกี่ยวสวนนะครับเกี่ยวสวนนะครับเพราะว่ามันล้มนะครับไปทางนั้นเกี่ยวสวนนะครับ บอกตรงว่าเจ้านี้หนามากครับ หนามาก ดูกาบรถเกี่ยวอันนี้เกี่ยวตามนะครับ เกี่ยวตาม ข้าวอย่างหนาครับแล้วต้นสดด้วย พอดีขออภัยในเสียงเครื่องด้วยฮะคาวนายังไม่โอเคอยู่ครับตอนนี้ สปริงคาวนาอ่อนไปแล้วครับ ก็เดี๋ยวรอช่างนาฏครับ เสียนาฏนะครับมา แต่งให้ครับเสียนาฏพุทธิพัฒน์นี่แหละครับ กำลังรออยู่ครับพอดีมันแบบนี้นะครับเรื่องของเรื่อง เมื่อวาน ก่อนจะมาลงเกี่ยว <laughs> ยายถามว่าจะมาเกี่ยวไหมลูกว่าทำไมครับยายก็เห็นเขาบอกว่ารถลูกอ่ะมัน นวดไม่ออกเหรอ <laughs> ข้าวถ้าเป็นข้าวยาวอ่ะ <laughs> มันมีพรรคพวกนะฮะมาหางานโจมตีไม่ใช่รถเกี่ยวด้วยกันนะมันเป็นนายหน้า นะครับนายหน้ามาหางานแล้วก็มาโจมตีเราไว้นะครับว่ารถเรามันรถเล็กนะครับนวดไม่ออกนะครับเดี๋ยวพาไปดูนวดออกไม่ออกนะครับเดี๋ยวให้ดูฟางนะครับเดี๋ยวดูที่ท้ายไปก่อน นะครับว่าการนวดเป็นยังไงอันนี้เกี่ยวสวนครับ ขับโดยปื๊ดฮะ ปื๊ดขับนะครับ สำหรับท่านที่ต้องการติดต่อสนใจซื้อรถเกี่ยวถ้าเป็นตัวซุปเปอร์จิ๋วก็ add ไลน์หรือโทรที่เบอร์ 0991813591 นะครับ 0991813591 นะครับ อันนี้เดินเร็วไม่ได้ครับ แล้วก็ช่วงนี้รถเห็นไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่นะครับเพราะว่า เห็นไหมเดินไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่ช่วงนี้เดิน ขย่มตลอดเวลาเพราะว่า roller แตกหมดแล้วครับไม่มีเวลาขึ้นไปเปลี่ยนเลยครับ ดูครับยาวแค่ไหนครับ เกี่ยวยากกว่าหอมมะลิที่อีสานนะครับ ขอนายหน้าไปเปลี่ยน roller นายหน้าบอกว่าเปลี่ยนไม่ได้ ต้องเกี่ยวให้เสร็จก่อนแล้วค่อยเปลี่ยนเดี๋ยวค่อยว่ากันตอนนาปัง ดูฟางที่ออกนะครับหนาโอ้โห แล้วข้าวพอดียังไม่แห้งดีครับฝนตกเมื่อกี้นะครับฝนตกนะครับ ก็อันนี้ข้าวเขาเอาไว้นะครับไม่ได้ขายก็เลยเกี่ยวทั้งแบบนี้ไปเลย ดูฟางกระเด็นออกมานะครับโอ้โห ความแรง อย่าไปอยู่เลยนะ อย่าไปอยู่นะครับท้ายเครื่องอ่ะ ตอนที่เกี่ยวอยู่อ่ะใครที่ไปรับฟางอ่ะอย่าเข้าไปนะสลบได้นะครับ โดนฟางไป <laughs> อันนี้ของผมมันพ่นไม่ไกลนะครับแต่ถ้าโดนบางคันในที่ฟางซิ่งอ่ะแน่นอนนะครับ เดี๋ยวพาไปดูกันฮะที่เขาบอกว่าไอ้รถคันเล็กนวดไม่ออกนะครับ มันไม่รู้มันใช้ปากพูดหรือว่าอะไรพูดเดี๋ยวให้ดูกันนะครับ นี่ เอาเดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่รวงนี่ไหนมันนวดไม่ออกยังไงนะครับ ตรงไหนนวดไม่ออก นะครับ นี่เอาให้ดู นะครับ นี่แกวกให้ดูกันสดๆเลยแล้วที่บอกว่าข้าวไม่ขึ้นอุ้มแล้วมันไปไหนครับข้าวเอาดูที่หล่นไหม เอาแกวกกันให้ดูสดๆนะครับ นี่เดี๋ยวให้ดูหล่นไหม ไม่มีนะครับผมกล้าให้ดูเลยครับ นี่แกวกให้ดูกันสดๆนะครับไม่มีตัดต่อนะครับอ่ะไม่มีนะครับ แล้วมึงใช้ปากพูดหรือว่าอะไรพูด หางานด้วยวิธีอื่นครับอย่าโจมตีกันนะครับ อันนี้ให้ดูตรงหัวเลี้ยวด้วยนะครับเมื่อกี้ ตรงที่เลี้ยวแล้วนะ ถ้าที่เลี้ยวไม่ โอ้โหหนักครับหนัก ถ้าที่เลี้ยวไม่หล่นแหละตรงกลางระหว่างทางอ่ะไม่ต้องกลัวครับไม่หล่นแน่ โอ้โหโอ้โห พอดีสายพานผมหย่อนอยู่ครับตัวหนึ่ง บอกลูกน้องแล้วเมื่อเช้าว่าเปลี่ยนไหม เขาไม่เปลี่ยน เขาไม่เปลี่ยนนะครับแล้วเขาไม่เปลี่ยนก็ เขาว่ากัน มันหย่อนเยอะฮะถ้าสายพานตัวขับตัวเนี่ยตัวปากอะถ้ามันไม่ตึงจริงอะเกี่ยวข้าวยาวมันเกี่ยวลำบากครับ แต่ถ้าข้าวสั้นอะเกี่ยวไปเถอะไม่เป็นไรนะครับถ้ามันหย่อนอะนะครับ ที่ใต้ก็หางานกันแปลกๆฮะก็โจมตีกันนะครับ <laughs> ชาวนาก็ไม่ได้โง่ครับก็ฉลาดก็ดูออกครับ ข้าวไม่ขึ้นหุ้มแล้วมันไปไหนอ่ะมันก็ขึ้นหุ้มดิ แล้วบอกว่าฟางไม่ได้ดูฟางที่ออกครับดู รถผมมันไม่ได้กินฟางนะครับ ไม่ใช่ว่าเข้าไปเต็มปากแล้วออกตูดครึ่งปากมันไม่ใช่ <laughs> ที่บอกว่ารถผมไม่ได้ฟางแล้วมันไปอยู่ไหนอ่ะถ้ามันไม่ได้ ดูครับโอ้โหสุดยอดเลยความหนา นี่ครับ เดี๋ยวไปลองกระสอบนะครับเจ้านี้ โอ้โห บอกเลยว่า สุดยอดอะ ข้าวขึ้นเต็มท่อครับ แล้วอะไรอีกนะเขาไป ป่วนไว้ เกี่ยวคันนี้นวดไม่ออกบ้างเกี่ยวคันนี้ข้าวไม่ขึ้นอุ้มบ้างเกี่ยวคันนี้ไม่ได้ฟางมั่งนะครับสรุปรถคันนี้ไม่ดีสักอย่างนะฮะไปลงทุ่งไหนก็ไม่ดีสัก อย่าง <laughs> ขนาดมาลงทุ่งบ้านตัวเองแล้ว พรรคพวกมาไอ้นายหน้ามาฟันงานก็ต้องโจมตีกันอีกครับ <laughs> ไม่ดีอะไรสักอย่างเลยคันนี้ แต่มีแต่คนถามหาครับ นายหน้าผมบอกว่าปีนี้ทำไมไม่มา ก็มันไม่ทันนะครับ มีแต่คนถามหาว่าคันตู้แอร์ไปไหนแล้วนะฮะอยากให้มาเกี่ยวปีที่แล้วโอ้โหสุดยอดเลยข้าวไม่ร่วงไม่หล่นเขาบอกอันนี้ชาวนาเขาบอกมาเองนะผมไม่ได้นั่นเอง ก็แต่งรถก็มันมีเทคนิคอะพัดลมก็ปิดหน่อยนึงจะเร่งเครื่องเยอะก็ไม่ว่าหรอกครับจะขับเร็วก็ไม่ว่าแต่พัดลมก็ปิดตามมาแต่ถ้าจะเร่งรอบเบาก็เปิดพัดลมหน่อยนะฮะ มันก็สวยพอดี นะครับดูครับโอ้โห เย็ดๆเลยครับ อันนี้ก็สโลว์เรื่อยๆครับยังไม่ได้เร่งเท่าไหร่ครับ พืชไม่ชอบเร่งเครื่อง เพื่อนบอกชอบขับรอบต่ำ ก็เราทดสอบให้ดูเลยไงว่าขับรอบต่ำแล้วมันนวดได้ไหมนะครับ มาดูเลยนวดออกไม่ออกนะครับ <laughs> นี่ขับรอบต่ำนะครับ ถ้าขับรอบสูงจะขนาดไหน ไม่เหมือนไอ้ รถที่ของพวกเขาหรอกนะครับต้องเร่งรอบจัดถึงจะเกี่ยวได้ถ้าเร่งรอบต่ำเหมือนของผมมันติดตูดนะครับเกี่ยวข้าวยาว มันไม่เหมือนกันแต่ละคนแต่งรถอ่ะเพราะฉะนั้นคือเราไม่ได้โจมตีกันนะครับ มันแล้วแต่สูตรที่เราใช้ นะครับ บางคนก็ชอบรอบต่ำบางคนก็ชอบรอบสูงมันแล้วแต่นะครับ อย่าไป โจมตีคันอื่นนะครับรถเกี่ยวทุกคันมันดีหมดแล้วครับมันอยู่ที่เจ้าของมันแต่งมากน้อยแค่ไหน บางคนไปเห็นโอ้ยคันนี้เกี่ยวช้าไม่ดีก็มันแล้วแต่คนขับนะครับบางคนไปเห็นอ๋อคันนี้เกี่ยวเร็วไม่ดีแต่เกี่ยวเร็วก็ต้องไปดูด้วยนะครับว่าข้าวเขาหล่นหรือเปล่านะครับถ้าเขาเกี่ยวเร็วแล้วข้าวหล่นอันนั้นไม่ดีจริงแต่ถ้าเกี่ยวเร็วแล้วเขาเซฟพัดลมบ้างเขาระบบการเกี่ยวของเขาดีนวดหมดอะไรเนี่ยก็มันก็ต้องดูไปตามสภาพอะครับ นี่ครับโอเคเสร็จแล้วครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ คลิปนี้ก็มาระบายให้ฟังกันหน่อยนะครับเวลาหางานก็รถเกี่ยวด้วยกันก็ไม่เป็นไรหรอกครับ รถเกี่ยวด้วยกันก็ไม่ค่อยทะเลาะกันหรอกครับ แต่ที่ทะเลาะก็ไอ้พวกนายหน้านี่แหละหาเรื่องครับ โอเคครับเดี๋ยวลากันไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ